ช่วงนี้ชี้นะ ชาวบ้านหวั่นผวา มีชายหนุ่มอาการทางจิตผิดปกติ ตามคุ้ยขยะตามบ้านเรือน สะเทือนไปทั้งซอย ต้องคอยสอดส่องกันอยู่ในทุกวัน บ้างก็เล่าว่ามีมีดติดตัว บ้างก็บอกว่าคอยไล่ทุบตี ทำเอาชาวบ้านละแวกนี้ขวัญหนีดีฝ่อนอนไม่หลับอยู่ตลอดเวลา จึงแจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อประสานงานตามหาชายหนุ่มคนนั้น
มันจะมีโรคจิตอยู่คนหนึ่งอะค่ะเนี่ยชอบเดินป้วนเปี้ยนอยู่ตรงเนี้ยตรงแถวแถวถังขยะตรงนี้เลยค่ะบางวันก็แบบถืออะไรมาด้วยก็ไม่รู้เหมือนจะเป็นอาวุธเลยอะ
จริง ใช่ หนูอะฮะหนูกับชาวบ้านรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ อยากให้ตำรวจรีบเข้ามาดูแลตรงนี้ให้มันไวๆหน่อยฮะ
ซึ่งทางเราได้ติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ช่วยประสานงานความช่วยเหลือและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในชุมชน ก่อนความลุกลี้ลุกลนจะทำให้เกิดความอลหม่านอลเวง ซึ่งทางพวกเราเองจึงได้ติดตามต่อเนื่องในสถานการณ์นี้เพื่อหาข้อมูลมาชี้แจงแถลงไขให้ทุกคนได้รับชม
พบเห็นผู้ต้องสงสัยแล้ว เข้าจับกุมได้
เอ๊ะฉันเห็นแล้วเทปลาแกระวังด้วย บ้าเอ้ยมันมีมีดเอาล่ะแกเอามือไว้บนหัวเลยนะแกระวังเลยเจ้าหน้าที่ เอาละนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจกรุณาช่วยเก็บอาวุธด้วยครับผม
นี่มาอะไรครับ
ทางเราได้รับแจ้งเหตุมาว่าคุณเนี่ยพกพาอาวุธในพื้นที่สาธารณะ ทุกคำพูดมันจะอยู่ในชั้นศาล
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับเนี่ย
กรุณาเก็บอาวุธก่อน
โอเคได้ครับได้ครับ
เอาล่ะผมจะแจ้งคดีผมขออนุญาตเข้าจับกุมคุณในข้อหาพกพาอาวุธในพื้นที่สาธารณะ ขออนุญาตนะครับผม Suspect has custody move to mission row now.
10-4.
เอาละทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการแจ้งเหตุมาว่ามีชายใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวดูท่าทางมีพิรุธ ผมและเจ้าหน้าที่ได้ทำการจับกุมมายังพื้นที่สน.เพื่อไม่ให้เกิดความอันตราย ต่อคนในชุมชนแถวๆนั้น
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ ผมแค่หิว แล้วก็เห็นว่าไม่มีใครมาเก็บขยะตรงนี้ไปสักที ผมก็เลยหาของกินประทังชีวิตไปวันๆ ผมไม่มีเงิน ไม่มีบ้าน เป็นไปได้ก็อยากเป็นคนเก็บขยะให้เหมือนกัน เพราะไม่เห็นจะมีหน่วยงานหรือรถเก็บขยะเข้ามาเลย ส่วนอาวุธก็มีไว้แค่ป้องกันตัว ผมไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครจริงๆ
กลายเป็นเรื่องพลิกผันไม่คาดฝันเมื่อมีการกล่าวถึงหน่วยงานการจัดขยะทำให้ประชาชนพุ่งเข้าไปที่หน่วยงานเพื่อออกมารับผิดชอบในสถานการณ์นี้คงต้องติดตามกันต่อไปในอนาคตสำหรับสถานการณ์นี้ช่วงนี้ชี้นะมาชี้ให้เห็นถึงปัญหาแล้วนะครับเจ้าที่
แป๊บนะครับมัน โทรมาทำอะไร กูติดถ่ายหนังอยู่ ไม่ว่าง ไอ้นี่โทรมาไม่รู้เวลา ไม่ต้องรู้หรอกไอ้ว่าที่ไหนอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยแม่ง โอเคเรียบร้อยฮะ เอาล่ะนี่เจ้าที่ตำรวจกรุณาเก็บอาวุธด้วยครับผม
ผม ทำอะไรผิดครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
จะจับ คุณไม่มีสิทธิ์พูด ทุกคำพูดมันจะอยู่ในชั้นศาลเอาล่ะคุณเก็บอาวุธด้วย
อ้าว
อ้าวชิบหายแล้ว
ครับ
คู่ข้างหลังออกก่อนครับ ใครมา
โอ้ยเอ้ยมึงเอารถออกไปดิ
เขาทำอะไรกันอ่ะ
ถ่ายหนังอยู่มึงไม่เห็นเหรอ
คุณเด็กเหรอ
ไอสัตว์กูถ่ายหนังอยู่
เอาอาคีโทรเรียกบอกให้มาจอด
โทรเรียกอะไรมึงออกไป
ทำไมต้องเกี่ยวกาดตำรวจ
สัตว์ ถ่ายหนังอยู่กำลังอินเลยที่อ่ะ
นี่อาชีพอะไรแน่เนี่ย
ใครปล่อยคิวหนงชาชาชามาวะเนี่ย
ดูไอ้หายด้วย